อะไร พวกคุณคิดว่าผมลงคลิปช้าเหรอ ผมบอกก่อนแล้วผมไม่ได้ลงช้า แล้วผมไม่ได้ติดเกม โอเค ผมยอมรับ ส่วนหนึ่งก็ติดเกมอะแต่ส่วนใหญ่ผมก็เอาเวลาไปวาดรูปด้วย ถ้าใครอยู่ใน Discord ก็น่าจะผมรู้ว่าผมวาดรูปไปเยอะแค่ไหน <laughs> ขอโทษด้วยแล้วกัน ก็เอาเป็นว่าไปดูคลิปกันเลยดีกว่าเอาเป็นว่าคลิปนี้คงไม่มี intro นะเพราะผมขี้เกียจตัด <laughs> ตามนั้นนะครับผม เตรียมป๊อปคอร์นกันด้วย โอเคครับผมกลับสวัสดีคุณด้วยนะครับผมอยู่มิสเตอร์นัทแล้ววันนี้ก็อยู่เกม Office Quest นะครับผมเกมนี้เนี่ยผมเห็นว่ามันค่อนข้างน่าสนใจนะครับผมก็คือมันให้เราทำการหลบหนีจากออฟฟิศของเรานั่นเองครับผม เพราะว่าออฟฟิศของเราเนี่ยอาจจะมีสิ่งที่เราไม่สามารถไม่สมควรที่จะอยู่ที่นี่นะครับผมก็คือ เราต้องออกจากออฟฟิศของเราเอง ตอนแรกเนี่ยผมกล่าวว่าผมจะเล่นเกมประตูภาคที่2นะผมแต่โดยส่วนตัวว่าถ้าเล่นต่อเนื่องเนี่ยผมคิดว่ามันจะน่าเบื่อเกินไปนะครับผมก็เลยหาเกมอื่นมันบอไปก่อนนะครับผมก็คือแล้วก็ซีรีส์เกมประตูเนี่ยมันไม่ใช่ซีรีส์เดียวที่ผู้สร้างคนนั้นเขาสร้างนะครับผมยังมีซีรีส์ Forever แล้วก็ซีรีส์ Escape อีกนะครับผมก็ ยังอยู่กับเขาอีกนานเนาะผู้สร้างคนนี้ แต่เขาสร้างเกมได้อลังการจริงๆนะผมสร้างเกมอลังการจริงๆแต่มันเขาแบบ เขาไม่ได้ใส่ความน่าตื่นเต้นอะไรเข้าไปในหลายๆด่านนะผมและหลายๆด่านเนี่ยมันค่อนข้างแบบ simple simple แต่มันไม่ได้ยากนะผม ก็เลยแบบมันก็เลยแบบทำให้เราเนี่ยค่อนข้างแบบ มันทำให้เราค่อนข้างแบบนี้ It was another regular day at the office. Nothing special. ไม่มีอะไรเป็นพิเศษแน่นอน โอเค เรามาอยู่ที่เกมแล้วนะผมเอ้ยลืมเปิดเสียง โอ้โทษทีนะเมื่อกี้ลืมเปิดเสียงนะผม แล้วเรากดที่ดอกไม้นะผมที่ดอกไม้เป็นสีแดงนะกดที่ดอกไม้แล้วก็ ปึ๊บ เอ้ตัวละครเรามีการหันมาหา
Лоськи, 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 поле чудо.
ตัวละครเรามีการหันมาหาเราด้วยเมื่อกี้เห็นไหมทุกคน แบบนี้เลยเหรอ โอเคแล้วผมเรามาเริ่มกันเลย อ๋อตัวละครจะเดินตามที่เรากดสินะ เราสามารถใช้ได้โอเค ซึ่งเราไม่ใช้เราน่าจะผ่านได้นะผม อ๋อ นึกว่าต้องหลบหนีจากออฟฟิศแล้วผมแต่เราต้องทำการตามสีแดงๆนั้นไปเหรอ ว่าแต่แล้วมีการหันมามองเราเลยนะ <laughs> มีการหันมามองเราด้วยนะ เดี๋ยวผมไปโซนถัดไปเนาะ ไม่มีเหตุผลอะไรต้องกดสินะ งั้น ครับ หัวหน้าเราอยู่ตรงนั้นน่ะ ฮะ เราไปไม่ได้ครับ บอสยังยืนอยู่อ่ะ ผมไปว่าสวยแน่นอนเลย งั้นกลับไปก่อน กลับไปก่อน บอสเขาอยู่ตรงนั้นน่ะ เรากลับไปก่อน มาที่โซนนี้ เอาไม้ไปเพ่งตี เราได้มาเป็น อะไรสักอย่าง อ๋อ เอาไปแทนคอนนั้นหรือเปล่า อ๋อ โอเค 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 แทนคอนนี้หรือเปล่า มา ขอหน่อยนะเพื่อน นั่นแหละ อะไรอ่ะ อ๋อ ตาต้องซ่อน ตาต้องซ่อน นี่ไง ต้องเดินไปเลยไหมเนี่ย หรือไง โอเค ใช่ มันจะให้นายลงไป ลงไป มันไม่สูงหรอกนะ ขึ้นลิฟต์ก็ขึ้นลิฟต์ แล้วมีการหันมามองเราตลอดเวลาแล้วตัวละครเราเนี่ย ถ้าทุกคนสังเกตนะตัวละครเราจะหันมามองเราอยู่ครับผม ปริศนาเหรอ อ๋อ อันนี้คือช่องแรก มันต้องเป็นกุญแจอันนี้ ช่องที่สองต้องเป็นอันนี้ ช่องที่สามต้องอันนี้ แล้วก็ช่องที่สี่อันนี้ เป็นรูปคนสินะ แล้วก็ช่องที่ห้าน่าจะต้องเป็นรูปไข่ อ๋อ ต้องดูสาย โอเค แค่นี้ก็ทำได้ละ โอเค เฮ้ย เกมก็ดีนะ เกมก็ดี เกมไม่ได้แย่เลยอ่ะ เกมดี <laughs> มีการหามองแล้วก็สายหน้าไม่มีอะไรแล้ว มีการหามองเราแล้วก็สายหน้านะ คือสุดยอดมาก มีงูตรงนั้น กดใช้ไอเทมยังไงอะ อ๋อต้องมาเรียงภาพก่อนเหรอโอเคโอเค นี่ไงแค่นี้ง่ายๆโอเค yes อย่าถามฉันนะ รหัสตัวเลขเหรอ ขอคำใบ้หน่อยขอคำใบ้หน่อย กระต่ายผักหมู กระต่ายผักหมูนะ กระต่ายผัก หมูและ อะไรนะ เดี๋ยวขอแป๊บนึงนะขออะไรขอดูก่อนว่าไหนมาก่อนขอดูก่อนไหนมาก่อนโอเค แต่เราใช้ตัวช่วยไปแล้วอะ <laughs> หมดละศูนย์ตัวช่วยนะผม กระต่ายผักหมูแล้วก็ค่อยเป็นนี่โอเค กระต่ายมีหนึ่ง กระต่ายมีหนึ่ง ผักมีห้า หมูมีสี่ นี่มีหก โอเค ต้องเอาไอ้ที่เผ็ดที่สุดนี่ไปทำอะไรเนี่ย เอ๊ะ โอเค แก้วเดียวคงไม่พอสินะ ได้จัดไป2แก้ว เราจัดให้นายคนเดียวเลย2แก้ว แก้วเดียวไม่พอต้อง2เลยสินะ จัดไป เอาไม่ได้นี่เขามองอยู่สินะ แล้วก็มาปิดตรงนี้ใช่ไหม What the hell?
เดี๋ยวขอแป๊บนึงนะ ลูกอมปลูกผักเหรอ แล้วเราจะไปหาผักมาจากไหน ใครกินผักบ้างในนี้ ดูอะไรผักมาจากไหน โอเคแต่เราต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งใช่ไหม งั้นเกิดไปเบอร์2แล้วก็ ไป กาตกเหรอ ปากกาเหรอ อ๋อ นี่ไงได้แล้วเราได้มาละโอเคโอเค โอ้โห คนในออฟฟิศนี่โหดกันมากเลย <laughs> โอเคมาแค่นี้ก็ทำอันที่2ได้แล้วไป แล้วก็ใส่ส่วนผสมไปเลย แค่นี้ก็ทำได้แล้วจัดมา อันนี้ต้องเอาไปให้ผู้การกินใช่ไหม แล้วปากกานี้เอาไปทำอะไร ปากกาต้องมีเหตุผลอะไรสักอย่างที่มันอยู่ในตัวเรา หรือว่า เปลี่ยนแก้ว <laughs> ไปห้องน้ำทำไมมีหลายขา แล้วห้องน้ำทำไมมันมีหลายขาเมื่อกี้ <laughs> โอ้มันปล่อยให้เราเล่นฟรีแค่ chapter แรกหรอครับผม อ๋อ รู้แล้วทำไมมีหลายขา เห็นรูปหน้าปกละ โอ้ my god นะผม ก็ ผมเล่น chapter แรกจบไปแล้ว ก็ไม่รู้จะเล่น chapter 2ต่อดีหรือเปล่าไอ้เกมว่ามันสนุกนะ สร้างสรรค์ดี สร้างสรรค์ดี ที่เรารังแกคนใน คนใน <laughs> นี่ คนพนักงานกันเองนะผม ก็มีบอสนะที่เราแกล้งไปนะผม แล้วไอ้สารไอ้ผงสีแดงที่มันลอยได้นี่มันคืออะไรยังไม่รู้เลย แต่ที่รู้อ่ะเราต้องตามมันไปนะผม ก็สำหรับเกม Office นะผม Office Quest นะผมก็มีประมาณนี้นะครับผม ใครชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม ก็ ใครอยากให้ผม chapter 2 ต่อก็พิมพ์บอกกันมานะผมถ้ามันสนุกเนาะ แต่ถ้ามันน่าเบื่อสำหรับทุกคนก็อาจจะไม่มาต่อนะครับผมก็คลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะผมไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม
Message. Why don't you?
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever